ในมุมซ้ายเม็กกาโลดอนซึ่งเป็นนักล่าที่ตัวใหญ่และอันตรายที่สุดในโลกของสัตว์น้ำ พวกมันขึ้นชื่อในเรื่องความเป็นนักล่าเลือดเย็นที่สามารถทำลายเรือหาปลาได้ด้วยการงับเพียงครั้งเดียว พวกเราคงต้องใช้เรือลำใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ แต่จะเป็นยังไงนะ ถ้าพวกมันต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายยักษ์ในน้ำอีกชนิดหนึ่ง และทางมุมขวาโมซาซอรัส ไดโนเสาร์เลื้อยคลานโบราณซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 80 ล้านปีก่อนในมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ อาหารของมันคือปลาขนาดใหญ่ เต่ายักษ์ โมซาซอรัสด้วยกันเอง และแม้กระทั่งนก โชคดีนะที่ไม่มีผมอยู่ในเมนูด้วย แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าเจ้าสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้จะเอาชนะฉลามตัวใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาได้หรือไม่ เราก็จะเปรียบเทียบอสูรยักษ์ทั้งสองชนิดให้คุณดูด้วยข้อมูลต่างๆของมัน เริ่มกันที่ขนาด เม็กกาโลดอนสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อ 3 ล้านปีก่อน แต่มันก็ยังคงครองตำแหน่งนักล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุดในมหาสมุทร เราทำได้เพียงสันนิษฐานขนาดที่แท้จริงของมัน เนื่องจากซากที่เราพบของฉลามโบราณชนิดนี้มีเพียงแค่ฟันและกระดูกสันหลังเท่านั้น ฟังดูคล้ายคนแก่ที่ชอบถอดฟันปลอมทิ้งไว้ทั่วเลยเนาะ แต่ด้วยการคำนวณและการสร้างแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ นักวิทยาศาสตร์สรุปได้ว่าความยาวของมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ 15 เมตร ซึ่งยาวพอๆกับรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กเลยล่ะ แต่ที่แตกต่างกันคือรถไฟใต้ดินไม่พยายามจะกินคุณไงล่ะ ตอนนี้มาดูที่มุมขวากันบ้าง ขนาดของโมซาซอรัสนั้นยังคงเป็นที่โต้แย้งกันอยู่ แต่เชื่อกันว่าความยาวเฉลี่ยของเจ้าอสูรกายตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 11 เมตร ซึ่งเทียบได้กับขนาดของรถโรงเรียนเลยล่ะ แต่ในปี 2016 นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบโมซาซอรัสที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วยความยาวถึง 18 เมตร ถ้าจะเปรียบเทียบกับคนที่สูงที่สุดในโลกที่สูง 2.4 เมตร โมซาซอรัสตัวนี้ยาวกว่าถึง 7 เท่าเลยทีเดียว เฮ้ย คำนวณเก่งเหมือนกันนี่นา ดังนั้นชัยชนะแรกจึงตกเป็นของโมซาซอรัสด้วยคะแนน 1-0 ทำให้สัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ได้คะแนนนำไป หมวดต่อไปคือน้ำหนัก มาเริ่มกันด้วยนักสู้จากมุมซ้ายกันก่อน สายพันธุ์เม็กกาโลดอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้น มีน้ำหนักมหาศาล เฉลี่ยตั้งแต่ 27-59 ตัน ซึ่งทำให้น้ำหนักของมันนั้นหนักกว่าเครื่องบินโบอิ้ง737 ลำเปล่าๆที่ยังไม่รวมของว่างและเครื่องดื่มเลยล่ะ แม้ว่าโมซาซอรัสจะมีลำตัวที่ยาวกว่าแต่กลับมีน้ำหนักที่ไม่มากนักเนื่องจากรูปร่างของพวกมัน ตัวโตเต็มวัยอาจจะหนักถึง 14 ตัน ซึ่งหนักเพียงแค่ครึ่งเดียวของเม็กกาโลดอนเท่านั้น ถ้าจะเปรียบกันแล้ว วาฬสีน้ำเงินตัวโตเต็มวัยสามารถมีน้ำหนักได้ถึง100 ตันหรือมากกว่า แต่วาฬไม่ใช่สัตว์นักล่าที่อยู่ในอันดับที่สูงที่สุดเหมือนกับเม็กกาโลดอนหรือโมซาซอรัสหรอกนะ ดังนั้นในหมวดนี้เม็กกาโลดอนได้คะแนนตีตื้นขึ้นมาเป็น 1-1 และไปต่อกันที่หมวดถัดไป หมวดความเร็วและความคล่องตัวกันดีกว่า เม็กกาโลดอนไม่ใช่ปลาที่เร็วที่สุดในโลก มันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วประมาณ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตัวอย่างของสัตว์ทะเลที่เร็วที่สุดคือปลากระโทงร่มที่ว่ายน้ำได้เร็วประมาณ 109 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นี่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเม็กกาโลดอนที่เป็นนักล่าอันดับต้นๆในโลกใต้น้ำ มนุษย์ทั่วไปว่ายน้ำได้เร็วประมาณ 3.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จุดอ่อนของเม็กกาโลดอนคือ เรื่องความคล่องตัวและความว่องไว และด้วยขนาดที่ใหญ่พอๆกับรถบรรทุกขนาด 50 ตัน มันจึงไม่สามารถเลี้ยวและเปลี่ยนเส้นทางได้รวดเร็วนัก และถ้าพวกมันจะโจมตี มันมีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเพราะถ้าต้องตั้งหลักเป็นครั้งที่ 2 เหยื่อของพวกมันก็จะมีโอกาสหนีไปได้ ความเร็วในการว่ายน้ำของโมซาซอรัสนั้นยังไม่เป็นที่รู้ได้แน่ชัด แต่นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าพวกมันมีรูปแบบการว่ายน้ำแบบเดียวกับปลาไหล โดยมันจะเหยียดหางออกและบังคับด้วยครีบเล็กๆด้านข้าง วิธีนี้ทำให้มันมีความคล่องแคล่วอย่างน่าเหลือเชื่อ ตามทฤษฎีแล้ว สิ่งนี้จะทำให้มันกระโดดขึ้นจากน้ำได้เหมือนในหนังเรื่อง Jurassic World แต่เพื่อให้ทราบความเร็วที่แน่นอนในการว่ายน้ำของโมซาซอรัส เราจำเป็นต้องหาซากสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์นี้ให้ได้มากขึ้น ดังนั้นตอนนี้ในหมวดความเร็วและความคล่องตัวคะแนนจึงเป็นของเมกาโลดอนที่ 2-1 และนี่จึงทำให้ฉลามยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนำไป 1 คะแนน หมวดต่อไปคืออาวุธในการต่อสู้ ก่อนอื่น เรามาพิจารณาคลังแสงของเมกาโลดอนกันก่อน ซึ่งก็คือฟันของพวกมันที่มีความคมมากเพราะเป็นทรงสามเหลี่ยมและมีความยาวถึง 18 เซนติเมตร ฟันของพวกมันถือได้ว่าเป็นฟันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมา และมีจำนวนมากถึง 250 ซี่เลยทีเดียว ฟันของพวกมันเรียงเป็น 5 แถวและสามารถเจาะทะลุผิวหนังของวาฬและสิ่งมีชีวิตโบราณอื่นๆได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้น พวกมันยังมีขากรรไกรที่ใหญ่เหลือเชื่อซึ่งกว้างถึง 2 เมตร และทำให้คนทั่วไปสามารถไปยืนตรงนั้นได้สบายๆเลย หุยอย่ามัวไปยืนถ่ายเซลฟี่ตรงนั้นดิ ดังนั้นความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อบวกกับบริเวณกรามขนาดยักษ์จึงทำให้เม็กกาโลดอนเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีพลังการกัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ส่วนอาวุธประจำตัวของโมซาซอรัสก็คือกราม กรามของพวกมันมีฟันที่แหลมคมและใหญ่โตประมาณ 40-50 ซี่ เป็นรูปทรงกรวย และสามารถเจาะทะลุผ่านแม้กระทั่งผิวหนังที่หนาที่สุดได้อย่างง่ายดายเหมือนใช้มีดตัดเนย และกรามของพวกมันก็มีสัญลักษณ์คล้ายกับของงู ดังนั้นโมซาซอรัสจึงสามารถกลืนเหยื่อขนาดมหึมาได้โดยไม่ต้องเคี้ยวเลยล่ะ ในซากของโมซาซอรัสที่ถูกค้นพบบางตัวก็มีซากปลาที่ยาวประมาณ 1 เมตรที่ยังคงมีสภาพสมบูรณ์อยู่ภายใน หัวของโมซาซอรัสมีความยาวประมาณ 0.7 เมตร และถึงแม้ว่ากรามนี้จะไม่ใหญ่พอที่จะกลืนเมกาโลดอนได้ทั้งตัว แต่มันก็สามารถกัดเหยื่อให้เป็นชิ้นๆ หรือกัดส่วนหางออกได้ ทำให้สำหรับหมวดอาวุธในการต่อสู้ครั้งนี้ คะแนนจึงตกเป็นของโมซาซอรัส ทำให้คะแนนรวมจึงเสมอกันที่ 2-2 และหมวดสุดท้ายคือทักษะในการต่อสู้ แม้เมกาโลดอนจะตัวใหญ่และมีฟันที่แหลมคม แต่พวกมันก็อยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารได้เพราะเหตุผลอื่นอีกด้วย นั่นก็คือสติปัญญา นักวิทยาศาสตร์ค้นพบซากวาฬจำนวนมากที่มีรอยแผลเป็นจากฟันของเมกาโลดอน และการค้นพบนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจถึงกลยุทธ์ในการล่าของพวกมัน ซึ่งปรากฏว่าเมกาโลดอนสามารถหาจุดอ่อนของสัตว์ทะเลอื่นๆได้และรู้ว่าอวัยวะสำคัญของพวกมันอยู่ตรงไหน แถมซากอื่นๆก็มีร่องรอยกระดูกหักมากมายเช่นกัน เห็นได้ชัดว่า วาฬเหล่านั้นเคยเผชิญหน้ากับพลังกระแทกอันมหาศาลของเม็กกาโลดอน ซึ่งเป็นแรงที่มากพอจนสามารถทลายกำแพงคอนกรีตได้อย่างง่ายดาย วาฬจึงหมดโอกาสสู้ และด้วยกลยุทธ์ของเม็กกาโลดอน มันจึงสามารถจัดการเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองได้มาก มันจะโจมตีหางและครีบของวาฬจนหนีไม่รอดและหมดแรงในที่สุด นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ถึงเวลาอาหารเย็นอันโอชะของเหล่าปลาฉลามกันแล้วไงล่ะ แตกต่างจากฉลามที่ชอบการซุ่มโจมตี โมซาโซรัสมีนิสัยค่อนข้างดุร้าย นักวิทยาศาสตร์ค้นพบซากโมซาโซรัสจำนวนมากที่มีร่องรอยการถูกกัดจากฟันของสายพันธุ์เดียวกันเอง และพวกเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าพวกมันต่อสู้กันเพื่ออาหารหรือดินแดน แต่ที่รู้แน่นอนคือมันเป็นการต่อสู้ที่โหดร้ายมาก ซากมีร่องรอยกระดูกหักอยู่หลายแห่ง พวกมันจะไม่กระแทกเหยื่อแต่จะงับส่วนหัวแล้วกัดอย่างรุนแรงจนกระดูกแตกซึ่งเป็นเทคนิคเดียวกับจระเข้ในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้โมซาโซรัสยังมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทำให้มันสามารถมองเห็นเหยื่อได้จากระยะไกล และสามารถโจมตีได้โดยที่เหยื่อไม่ทันรู้ตัว ก่อนที่เราจะเข้าสู่การแข่งขันรอบพิเศษ ซึ่งก็คือรางวัลขวัญใจมหาชน เม็กกาโลดอนมักปรากฏตัวในหนัง ละครทีวี การ์ตูนหลายเรื่องและสามารถเขย่าขวัญผู้ชมได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัว พวกมันโด่งดังในฐานะนักล่าในอุดมคติตัวจริง และผมก็พร้อมที่จะวางเดิมพันให้พวกมันด้วย ในทางกลับกันโมซาโซรัสไม่ค่อยได้ปรากฏตัวตามสมัยนิยมมากนัก แต่ในฉากที่มันเขมือบฉลามขาวตัวใหญ่ในคำเดียวนั้นได้สร้างความตราตรึงให้กับผู้ชมทั่วโลก ดังนั้นเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้จึงมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นดาวดวงเด่นได้ และแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผลการต่อสู้ เอาล่ะ ได้เวลาตัดเชือกแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ คู่ต่อสู้ทั้งสองได้พบกันนอกน่านน้ำนอกชายฝั่งอเมริกาเหนือ โมซาโซรัสสังเกตเห็นเม็กกาโลดอนมาแต่ไกลและเข้าโจมตีก่อน แต่อย่างไรก็ตาม ฟันของมันยังใหญ่ไม่พอที่จะทำร้ายเม็กกาโลดอนได้ ตอนนี้ฉลามยักษ์เป็นฝ่ายโจมตีเจ้าสัตว์เลื้อยคลานกลับ แต่โมซาโซรัสก็ว่องไวมากและหลบการโจมตีอันเลื่องชื่อของเม็กกาโลดอนได้ และทั้งคู่ก็แยกออกจากกัน ได้เวลาเปลี่ยนกลยุทธ์แล้ว และเม็กกาโลดอนก็ทำการหลอกล่อ เพราะถึงแม้โมซาโซรัสยังมีขนาดใหญ่ แต่ก็ยังเป็นสัตว์เลื้อยคลาน นั่นหมายความว่ามันจำเป็นที่จะต้องหายใจในอากาศและอยู่ใต้น้ำด้วยการกลั้นหายใจเท่านั้น ดังนั้นเม็กกาโลดอนจึงเริ่มดำน้ำลงไปมากขึ้นและล่อให้โมซาโซรัสตามมาติดกับในน้ำลึก นั่นทำให้สัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ตัวนี้เริ่มรู้สึกอึดอัดและเริ่มทำพลาด เม็กกาโลดอนจึงโจมตีครีบและหางจนศัตรูไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และเมื่อโมซาโซรัสสูญเสียหางของมันไป การต่อสู้ครั้งนี้จึงสิ้นสุดลง และเมกาโลดอนก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นอีกครั้งแล้วว่ามันคือราชาแห่งท้องทะเล และสมควรจะครองตำแหน่งบนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอย่างแท้จริง